โอเค ได้ละ
เอาข้อง
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาเล่น เอ่มไอ้ไม่ใช่ผมมาทดสอบสังคมใน เอ่ม โทรไอ้ไม่ใช่ดิ
เขาเรียกถึงเธอ
เออ ซึ่งผมก็มาถ่ายกับพี่ผมนะ นะ พี่ผมแต่งตัวสู้คุณหน้านะ
กูเบียว
มีอะไรจะพูดเดี๋ยวมีอะไรจะพูดกับคนดูไหม
กูเบียวครับน้อง
เอาอีก ก็นั่นแหละสิ่งที่พี่ผมจะพูด
ใครเทนมใส่ขวดอ่ะ
แม่แม่ครับ
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอิ่มเมื่อวาน
ไม่บูดแล้วเหรอ
ไอ้รูด บูดพรุ่งนี้
เอามามามึงมานี่มา
เอาเมื่อกี้
เอามึงกลัวสุคุนะเหรอเดี๋ยวกูกลายมานักเทให้
เมื่อกี้ย่าเมื่อกี้ย่าผมนะ
เอ้ย
โอเค ได้เวลาทดสอบสังเกต ว่าสังคมเอยไม่ใช่สังเกตโรบอกจะดีไหม
โลกมันกลมสังคมมันเหี้ย
โอ้ ผมเหมือนจะเจอคนเลืออันอะไรนะ
นี่ไงมันโง่หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ มีอะไรจะพูดกับคนดูไหมพูดชัดๆนะ
นี่ไง มันโง่ไอ้สัส คนนี้มันโง่มากเลย
เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเตือนไอผมลืมเตือนคลิปนี้มันคำหยาบ อ้าวเฮียได้กูมี ไปลงนรกขุมแปดไป
ไปเราไปต่อกัน
ไปไปต่อ
ผมเล่นเอาพี่
เอาอีก ไปไปเลย
เอ้ยไอ้ก้าวมึงยิงโกงมา
กูกลับมาละกูกลับมาละเอาเฮีย
ห้ามโกงมึงห้ามโกงไอ้ก้าว
โอเค กูกลับมาเล่นใหม่ก็ได้วะ
อ่าอ่าอ่า
กลับมาเล่นใหม่ก็ได้
เออไม่มึงขึ้นมาตรงที่เดิมขึ้นมาตรงที่เดิมดิมึงอะ
เอเอเอโอเคโอเคกลับมาละ
นี่กู รู้ว่ากูเล่นถูก
ตอนนี้นะครับ พี่ผมกำลังกระโดดแบบ ซูเปอร์แมนมิน
กูไม่ใช่ซูเปอร์แมนกูเป็นสุคุนะ
โอ้คุณคุณเป็นสุขุมวิท
โอ้งอะกูไม่เคยไปหรอกสุขุมนับเอ้ย
สุขุม
สุขุมวิทวิตวิตามิน่า เต็งเต็งเต็ง
ไอ้เดี๋ยวแต่วันนี้เรามาเพื่อทดสอบสังคมไม่หรอก
ตรงอื่นมันก็มีไอ้เหี้ยมาเหอะปาก
แต่มันไม่มีโค
หุบปากซะชักปากหนี
เอาไอ้อีก คำหยาบคำหยาบที่อยู่ในคลิปนี้ก็อย่าไปพูดตามนะ
นี่ไงกูบอกแล้ว มันมี อ้า
ใครกรีดวะ
โซซะ ไอ้เหี้ยแม่งหยิบไม้พอมึงตายไอ้สัตว์เวนไอ้เหี้ย
เอาไอ้ฮิก
เล่นแบบอื่นแม่งเลย
อ้อยเดี๋ยว
กูหัวร้อนไอ้สัตว์
อ้าวเจอละคนเลื้อน ไม่รู้เขาจะเลื้อนไหม อ้านั่นไปลงนรกขุนแปดนะ
เออ
อ้อยเดี๋ยวโอเคปิวละ
ไอ้เหี้ยนั่นแหละที่ทำให้กูตก
ปิวมันปิวละมันตายละ
กูไปตายซะไอ้สัสอะไร
I know I know
เจ้าละ
โอ้ ไม่เป็นไร
ลูเสือ โด
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โ
เรามาทดสอบสังเกตใหม่ดีกว่า สังขยา Roblox เอ้ยสังคม Roblox
กูอยากไปเล่น Brookhaven ว่ะ
ทำไม
เพราะว่า Brookhaven มันทดสอบสังคมมากกว่าเว้ย
โอเค
ว่าเขาจะเป็นเกย์หรือเขาไม่
What the heck อ้าวกูเจอคนเลือนละ
ตกไอ้ชี้
มา
ไอ้ชี้
กูมีผมแล้วกูบินเนี่ย
ไอ้ชี้
มันเป็นอะไรกูยังไม่ได้ถือมือตบเลย เอ้าพี่พี่ทำอย่างนี้ได้ไงอะไปลงนรก I know I know คลิปนี้ก็เงียบหน่อยนะ ผมไม่มีอะไรพูด
เฮ้ยมึงลองไปเล่น Brookhaven มันแล้วแบบแต่งหญิงอะไรพวกเนี้ย
ไม่ดิ
ทำไมวะ
มึงจะขายบริการเหรอ
ไม่กูอยากจะรู้ว่ามันจะมีใครติดบ้าง
ติดเลยนะ
ติด
อ๋อ ติดดิ
เซ็นเซอร์ไว้ก่อน
อ๋อ โอเค เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอฟ บี ไอ บุกบ้าน
เอฟ บี ไอ มาแล้วไอ้เก้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเล่นไวเกินนะไอ้สัตว์มึงกะ
โอ้ย
กูกระโดดมาถึงตรงนี้แล้วกูตกตรงนี้เลย
มึงตกตรงนี้เลยเหรอ
เออ ไอ้เชี่ย
I know I know
I know I know
I โง่ I เหี้ย
I
ไม่เสียงภาษาเลย
know I know I know I know
Let's go.
เฮ้ยไอ้เชี่ย I know I know I know
กูตกไหมเนี่ย
แต่พี่มึงอ่านตรงนี้เลยกูขี้เกียจวะ
เออ ก็ได้วะ
ว่ามึงแบบชีวิต ครั้งที่สอง
ชีวิตมีค้างดิ
ชีวิตมีครั้งเดียวแต่มึงเล่นไปชีวิตรอ
ฮะ
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้มึงมึงเรียนเฮียอะไร
เล่นยา
ฮะ โอ้ยกูจะตกไอ้เวรเอ้ยมึงทำกูตก
Sorry man bro.
รอแป๊บนึงรอกูฮะรอ
โอเค กูยืน เอ เอฟ เค แล้ว
รอกูสักสิบวิเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนจะพูดอะไรกับคนดูพูดเลย
สวัสดีครับ
จะกิน
เวเฮีย
ไปกินน้ำแล้ว
แมม
ไปกินน้ำแล้ว
แมมนี่ what the fuck
อ๋อ กูเจอคนเลือดแล้วหนึ่ง
อันเรื่องคือเท่ากับ
แต่ขอแป๊บนึงนะก่อนที่ผมจะไปกินน้ำ ขอจัดการคนเลื้อนก่อน
ไอ้สัสกูไปเล่น Brookhaven แล้วเปลี่ยน map เปลี่ยน map
เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดการในคนเลื้อนคนนี้
ได้กูขอไปทดสอบสังคม Brookhaven กัน I know
I know อ๋อโทษโทษ
I do โอ้ หลังกู
โทษโทษโทษ
หักพอดีไอ้สลัดครับ เอ้ยมันมีอะไรบ้างเอ้ยบูเฮเว่นมันอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างวะต้นไม้แจ็คผู้ฆ่าหัก
เหี้ย กูใหม่อยู่
ไอ้สัสอุ้ยมันมีแบบเป็น บ้านต้นไม้ที่มันมีต้นไม้เยอะมาก
เออเคยวางแล้ว
กูนี่ดูตัวกูโคตรเท่
คอยคิดถึงแต่เจ้าเดี๋ยวเอาแล้วมันวอลคอปทำไมวะยังไม่ What the fuck
โอ้ยก้าวมึงรีบเปลี่ยนแมปเลย
เออเดี๋ยวกูทดสอบสังเกตก่อน
โอเคชุมชน
อ้าวได้ฮิก มึงตา
ดู
โอ้ขอบใจมากพี่ที่แก้แค้นให้ผม ไอแอดมิ
เธอเป็นเพื่อนกับฉันไหม เก
ไอไม่มีแอดมิ
ไอ้นิก้านิกานิกานิกา
นี่กะ โอเคต่อไปเราจะไปรีวิว map Brookhaven กันนะซึ่งหลายคนก็น่ารู้ละ ไอ้ไม่ใช่ดิไปเล่น Brookhaven
ไหนวะบ้านต้นไม้
ทดสอบสังเกต กดกล่องสี
ก็
นั่นไง
ไม่รู้ว่ากูไม่ได้เล่นนาน
กำลังจอย
ก็ดูดิกูเป็นสุขุนะกูไม่ได้เล่นไปพันปีแล้วนะไอ้เหี้ย มึงว่า
แล้วทำไมไม่เรียก
อืมกูก็อยากจะเล่นดูนะแต่ อืมกูไม่มีแฟนเลย
มันจะมีคนไทยไหมเนี่ย
อืม อืมอืม ล้อเล่นกูไม่มีหรอกแต่ไม่อยากมี
ไม่ไม่มีคนทัก
อืมมึงเลยมีคนรัก
เอาอีก
อืมกูแต่งตัวโคตรเท่
น่าจะน่าจะย้ายเซิร์ฟนะหวังว่าเซิร์ฟต้าจะมีคนไต ไต
อันนี้คนไทย
ไต
เออคนมึงอะตาย
คนไต
คนใต้
คนไต
อันนี้แหละเซิร์ฟไทยมึงจอดทำไม
โลกโลกไต
เลย
กูจอยมึงมาแล้ว
เก
โลกไต
เก ต้องเก
มึงเคยเรียน
ต้องเก มึงเป็นเกย์เฮ้เฮ้
ไอ้เหี้ยกูแต่งตัวเป็นเนตรนารีตอนไหนวะ
เฮ้
กูกลับเป็นเบนเคเจก่อนอีก
ถ้ามึงเบี้ยวเคเจขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นี่ไงกูมีแค่ตัวเนี้ย
อื มอืม
แม่งน้องน้องเปิดน้องเปิดไปเรื่อยๆกูเจอกูเจอชุดเนตรนารีที่กูเคยเซฟไว้ เดี๋ยวนะน้องขอไปหาตัว เออว่ะเซิร์ฟไทยจิ
แม่งมีคนมากูกำลังจะพิมพ์ชื่อกู ไว้ บอใบไม้รอเรือ กลอน
โอเคครับกูเป็น
ตัวทหารไบรท์
กูไม่ใช่ชายแท้ละ
กูชื่อไบรท์ ข้อมูล
ไม่มี
มากอะไรมากอะไรมึง ด่าอ่อน ขอพี่อัพกูอีกอะไรอะไรอะไร มึงยาอ่อน
โอ้ยโน โอ้ยโน
โอ้ยน้อง
is gay
โอ้โอา
เอ้ยเดี๋ยวกูลืมรีวิวเลย ไปรีวิวก่อน ไอ้มันใช่ ดูบรรยากาศในบุในบูเคเว่น ก็จะมีบ้านที่ที่มีต้นไม้หลายหลังเลยนะมันติดต่อกันเนี่ย
มึงคือคน
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไบร์ทยืนอยู่
แล้วก็มีผู้ชายเบี้ยวใส่ชุดเกราะโง่โง่สีทอง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
ใส่หัวไฟโพ่เป็นควายติดไฟ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ขอจิตให้
โพ่เป็นไอเฮียตู่ติดไฟ กูดูดกัญชาอะไร
ลองถือลองถือโทรศัพท์หน่อย
ทำไม
ลองดิ
โอ้ยมึงหลบไปดิคุณใส่หน้ากาก
เออมึงลองมึงลองถือโทรศัพท์กูดู
ทำไม
น่า
เออได้แต่มึงเอาโทรศัพท์มาให้กูดิ
กดให้ไปแล้ว
กูไม่เอา
อ๋อไอ ใครที่ถือโทรศัพท์นี่มันไปไกล
วางแล้วกูให้คืน
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ไอ้ซอ
โอเคเรากำลังเดินลงไปข้างล่างนะ
ที่ไอ้มอสมอสต่อมา เอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใส่เสื้อนี่หว่า
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแสะ
หัวตัวนี้ใส่แล้วกูลืมใส่เสื้อไอ้ก้าว
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไม่มาใส่ซิ
แต่กูไม่มีชุดเกราะ
เผื่อ
ไม่เป็นไรหรอกกูไม่มีชุดเกราะผมจะดู
ผมว่ายังไงผมอัดคลิปนี้ไปไม่มีคนดู
กูเป็นโอคาลุนดีกว่า
ฮะ
เป็นโอคาลุนไม่ใส่เสื้อ
อืม
แบบนี้มีคน
ไปอัดแมปอื่นดีกว่า
ไม่มึงอ่านแบบนี้แหละดีสุดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ออกแล้ว
อืม
ใครไม่ชอบตรงไหนก็บอกมาได้นะ
กูไม่ชอบที่มึงอ่าน
เอาอีก
<laughs> ก็มึงไม่ชอบตรงไหน กูก็เลยบอกว่าไม่ชอบที่มึง
โอเคเรามาเล่นแมปเกย์เนี่ยนะครับ
เล่น
โอ้ยเฮีย แหลกจัด
มึงเล่นแบบมีคอมโบตัวตัว มี
มันเล่นยังไงนะลืมละ
ไม่รู้อะ
อ๋อเนี่ย แม่งกูเพิ่งเพิ่งกลับมาเล่น อ๋อนี่ reload อันนี้ นี่เหรอ โอ้ยตกมาในแบ็คลุก
เวลากูใส่เสื้อแล้ว
ไป เลิกยกไปปลดปล่อย เอาเรืออ้อ
โอ้ วสอง
เอ้ยอีซงติง อีซงติงอีซงติง
หรือว่ากูควรจะแต่งเป็นผู้หญิงดีวะ กูอยากแต่งเป็นผู้หญิง
อีซง อยากแต่งผู้หญิงหรอ
อืม
แต่ถ้าเขาเห็นโปรไฟล์มันมึงมึงเขาก็รู้เลยนะว่ามึงผู้ชายอ่ะ โอ้ยกูเจออีแกรนมา อีแกรนมาค่ะ แกนมาค่ะ อีแกรนมาค่ะ อีแกรนมาค่ะ ตาย เออขับเรือชนแม่งเลย ดำน้ำ
ไม้เล็ก
ว้าว
ของตัว
โอ้ยผมขอโทษพี่พี่ผมขอโทษเออ โอ้พี่ผมขอโทษพี่เออตาย เอ้ยเดี๋ยวมันมีปีศาจอีกตัวปะ ฮะ
นี่แต่เชื่อ O R T
มัน
S
มีปีศาจอีกตัวปะ
โอ้ ช่วยด้วย เหยียบตก
เออ โอ้ยแล้วมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ้า อู้เสียงฟ้าแรงมากครับงั้นผมขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับด้วยการโดนกิน แต่มันกินผมไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวกระโดดไปให้มันกินเลย กินกูสิ เอ้าแล้วกลับหลังหันทำไม
ไม่อยากเป็นคนโง่คนโง่
เอ้าไอ้ซะ
เจมส์ เริ่มฝนเริ่มตกแล้วว่ะ
ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้
กูกลายเป็นคนตัวนี้ก้า
อ๋อโฆษณา
ไอ้ก้าไอ้ก้ามาเล่นบูเฮเว่นกัน
ฮะ โอเค เลิกอัดสี